ไหนบ้านใครยังวางของบนชักโครกแบบนี้อยู่อีกบ้าง ขอแนะนำให้เก็บลงด่วนๆเลยเพราะมันอาจจะเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคได้
เพราะ
และวันนี้ตัวช่วยก็มาส่งเป็นชั้นวางของวัสดุเป็นพลาสติกนะคะทุกคนตั้งแต่เจนจัดห้องมาก็จะมองหาวัสดุที่มันเป็นมินิมอลหรือเอามาใช้แล้วมันประหยัดพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านต้องเป็นราคาที่มันไม่แรงเกินไป
พอ หรือ แล้ว
ถ้าเกิดเอามาใช่ไหมแล้วมันไม่ถูกใจอ่ะก็จะรู้สึกเสียดาย
ไป
แต่ชั้นวางของเซตนี้เจนซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยต้นๆเป็นโปรโมชั่นช่วงหนึ่งแถมหนึ่งตอนในการประกอบเนี่ยไม่ยากเลยทุกคนช่วงนี้จะเป็นช่วงย้ายเข้าหอของนักศึกษาตัวนี้ก็เหมาะนะคะประกอบง่ายไม่ยุ่งยากสามารถประกอบเองได้เลยในเรื่องของวัสดุความแข็งแรงความคงทนมองว่าตัวนี้เหมาะสมตามราคาเลยค่ะแล้วที่รู้สึกว่ามันคุ้มสุดๆก็คือตอนนี้มีโปรโมชั่นซื้อหนึ่งได้อีกหนึ่งจะเลือกเป็นสามชั้นสี่ชั้นห้าชั้นแล้วแต่สะดวกกดแบบสามชั้นมานะคะหนึ่งแถมหนึ่งแบ่งมาเก็บของที่โต๊ะทำงานหนึ่งก็จะแบ่งไปใส่ของในห้องน้ำอีกหนึ่งคุ้มมากๆในราคาแค่หลักร้อยกัดชั้นวางของเจนปักไว้ให้แล้วในตะกร้ารีบกดก่อนที่
แล้ว ขั้น หรือ ประ ส่วน เจน แล้ว ซื้อ เจน แบ่ง แล้ว คุ้ม พิ
flash sale จะหมด